Sorry ass D J.
ดูปัญหาแบบนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเป็นนะ เพราะว่าส้นเท้าของเรา เวลาเราเดินและไปสัมผัสกับสิ่งสกปรกส่วนมากส้นเท้าของเราก็จะด้านแบบนี้ครับ และเกิดรอยแตกแยะ เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างไร เพื่อให้ส้นเท้าของเราสะอาดโดยที่ไม่มีคราบดำๆในซอกเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ เรากำจัดออกได้ง่ายๆด้วยตัวเราเองครับ ท่านว่าให้ใช้มะนาวผ่าออกเป็นสองซีกแบบนี้ และบีบยาสีฟันลงไป เกลี่ยยาสีฟัน ในมะนาวจะมีกรดของส้ม ในยาสีฟันจะมีผงขัดช่วยกำจัดสิ่งสกปรกที่ส้นเท้าของเราคราบดำๆก็ออกด้วย และยังทำให้ส้นเท้าเรานิ่มด้วยครับ เราจะทำกันแบบนี้โดยการนำไปถู ขยี้ ขยี้แรงๆเลยก็ได้ครับ บริเวณส้นเท้าที่เกิดการแตกและด้าน เดี๋ยวผมจะเผยผลลัพธ์ให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรสำหรับส้นเท้าที่แตกมีรอยดำและส้นเท้าที่ด้านจะหายไปเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ และผมหวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์ ถ้าเราสังเกตว่าส้นเท้าของเราแตกและดำและยังด้านอีก ลองใช้สองสิ่งนี้ได้เลยครับ ยาสีฟันและมะนาวเพียงครึ่งซีก นำมาถูบริเวณส้นเท้า ดูผลลัพธ์สิครับ เดี๋ยวผมจะล้างน้ำให้ดูนะครับว่าผลลัพธ์จากการขัดด้วยยาสีฟัน และมะนาวส้นเท้าที่แตกด้าน มีคราบดำๆจะออกไปและหายหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ผมจะล้างให้ดู ดูสิครับ ส้นเท้าเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะ มาดูผลลัพธ์เห็นไหมครับคราบดำๆตอนแรกยังมีอยู่แต่ตอนนี้คราบดำๆออกไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับแสดงว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลดีและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel จะได้นำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับเราควรทำซ้ำๆติดต่อกันประมาณ สามถึงห้า เที่ยวส้นเท้าที่มีรอยดำรอยแตกย่นก็จะหายไปครับง่ายๆเราทำได้ด้วยตัวเองครับในการแก้ปัญหาส้นเท้าแตก